สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเล่น obby กันนะคะ มา เล่นกันเลยค่ะ
โชว์ของอีกเหมือนเดิม โชว์ของอีกเหมือนเดิม
อันนี้มันเป็นช่วงนี้แหละครับช่วงที่ผมแบบกลับมาว่ายน้ำมากขึ้น
ทุกคนตรงนี้ยากมากเลยนะคะ พี่เคยตกเหรอคะ
ที่ไม่ค่อยมีตอนนี้ก็คือเรา
กลับมาว่ายน้
นี่ค่ะมันต้องคนเขาจะทำแบบนี้นะคะ
เราคลั่งรักขนาดนั้น เขาคลั่งเรา
ก็แบบนี้นะคะ
หรือมันคลั่งอยู่นานแล้ว
โอ้โหไกลมากเลยค่ะโอ้โหแต่ก็ยังไปได้นะคะ
พี่เดี่ยวถือว่าโสดมาเป็นแบบนานมาก
โอ้อันนี้รถเลือกด้วยค่ะ
ข่าวดีเลยไหม
คันนี้ก็ที่ยากเลยนะคะ สำหรับทุกคน โอ้ยตกค่ะทุกคน
คุยกันเรียบร้อย
เริ่มใหม่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีจุด save ค่ะ
กำหนดการ แต่ก็คือคุยกันแล้วแหละ
คุยแล้วว่ามั่นใจแล้วว่า
ดูนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะคะ ก็ลุ้นเหมือนกันค่ะว่าจะไปถึงหรือเปล่าค่ะ อันนี้ค่ะมันเป็นภาษา ญี่ปุ่นเนาะก็เดาเอาอะค่ะแต่ทำไมรู้ก็ไม่รู้อะค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะคะ จะมีด่านที่ยากมากเลยนะคะ เดี๋ยว ดูนะคะ โอ้ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอ
ไม่ชอบให้ลงรูปไม่ชอบให้แท็กหาเขาจะรู้สึกแบบเวลามีคนเข้ามา
เดี๋ยวขอ
ตามก็จะมี ทำอาชีพอะไร เป็น graphic design ค่ะ มีโลกส่วนตัว มีโลกส่วนตัวสูง
ขอเงียบแป๊บนึงนะคะ เพราะว่าต้องใช้สมาธิค่ะ
คุณหน้าเหมือนกันนะ จริงแต่มีคนบอกว่าหน้าเหมือนกันเยอะ เฮ้ยหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่เราสองคนนะที่เขาแบบมีคนมา
ทุกคนค่ะก็ตอนนี้ก็มาถึงที่อันนี้ยากแล้วนะคะ อุ้ย อุ้ย ทุกคนอย่าเพิ่ง ไปดูคลิปอื่นนะคะทุกคนดูอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะคะ น่าจะจบตรง ข้างบนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่าอะค่ะ
ขอรูปมาเลยค่ะ ไม่มีหรอกจ้ะ ไม่มีหรอกจ้ะ ขอรูปไม่มีแต่เรา นะครับ AIS มอบซิมเบอร์มงคล AIS Lucky Number
เกือบนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนได้แล้วใช่ไหมคะ คนอันนี้ต้องข้ามนะคะ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะคะ ก็มาได้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราต้อง ไปให้ได้ก่อนค่ะทุกคน
ซิมเบอร์ดีมงคลไปใช้จะบอกว่าใช้แล้วเนี่ย
ดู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 อ๋ออ๋ออ๋อ ทุกคนเราน่าจะจบตรงที่ชั้น3นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะไปได้หรือเปล่านะคะ
พักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาไม่รู้ว่า
อันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่เพราะว่าตกบ่อยอะค่ะ แต่บางทีก็จะจบที่ชั้น2เลยนะคะ ถ้าทนไม่ไหว ถ้าแบบเหนื่อยแล้วไปไม่ผ่านนะคะ ก็จะจบกันที่ชั้น2เลยค่ะ ตอนที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ฝึกมาแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ได้นะคะ แล้วตอนที่ลงคลิปก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ทำไมไปไม่ได้นะคะ ก็ลองมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปถึงด่านเท่าไหร่
ระวังใครได้หัวเพื่อนภรรยาคนรักจะนำมาซึ่งปัญหาครับ
อันนี้ก็ต้องซ้อมก่อนค่ะ มากๆก็อันนี้ก็ต้องอยู่นิ่งๆนะคะ นี่ค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ถ้าเราตกอีกรอบนึงนะคะ ก็จะเปลี่ยนแมปเลยนะคะ
ถึงเวลาแล้วนะถึงเวลา
อึ๊บอึ๊บเพราะว่าแมปนี้มันยากเกิน จริงๆเอาไม่ได้ยากหรอกค่ะ แต่ก็คือไม่ผ่าน หรือว่าต้องใช้ชิปล็อกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีสมาธิสติสตังนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะตกไปกี่รอบก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ลองไปดูกันนะคะ ว่าจะตกไปกี่รอบอะค่ะ นี่ก็เริ่มเครียดแล้วนะคะ ก็อุ๊บ เลือด อันนี้คือขั้นที่ยากมากเลยนะคะ อุ๊บ อุ๊บ อัพ
ใช่ฟังเมื่อไหร่ก็ Spotify โหลดแอปฟรี
ทุกคนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปจบตรงที่ ชั้นบนก็เลยนะคะ แล้วกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนไปได้แล้วค่ะ แต่ถ้าตกอีกครั้งหนึ่งก็จะจบคลิปเลยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ทุก คน
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเค
คนไม่รู้เหมือนกัน อุ๊บ เกือบไปนะคะทุกคน ต้องอยู่มุมๆนะคะทุกคน นี่ค่ะไปได้แล้วนะคะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะไปถึงไหนนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ไม่มีโฆษณาขั้นดูย้อนหลังก่อนใครหลังเที่ยงคืนที่3
คือ ทุกคนถ้าทุกคนนะ ทุกคนถ้าทุกคน add มาก็ได้นะคะ แต่ ถ้าทุกคน add ไม่ทันก็จะเต็มร้อยค่ะ นะคะ ว่ายว่ายทุกคนค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ก็ตกไม่ได้สักทีนะคะ บาย สำหรับวันนี้ bye bye นะคะ EP หน้า เดี๋ยวมาใหม่นะคะ อย่าลืมกดใจกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ จะถามนะคะว่าพี่อายุ